เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เดี๋ยวมา
ใบใบอ้อมสามนี้
รอบเสาร์นี้นี่ ทันไหมทันไหมทันไหมทันพ่อไหมพ่อไปเร็วแล้วนะ อือหือตามทันไหม
ทำพัง
ตามทันด้วย
อันนี้อันนี้ไม่ทำพ่อ
ไอจีไม่ทันก็ตามให้มันทันสิคะมาเร็วๆ
อะไรเร็ว
อือหือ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 เบาๆค่ะเบาๆล้มนะ โอ้โหไปเร็วเลยเมื่อกี้อือหือเกือบแซงพ่อแล้วนะ
จะเชียร์พ่อนะ
แซงพ่อไปเลยอืมแซงพ่อไปเลย ชนเสานะเลี้ยวออก
อันนี้อันนี้ไม่อันนี้ไม่ทำพ่อ
ทันแล้วค่ะมาตามมาทันเลย อือหืออือหืออือหือ อือหือ เร็วเลยใช่ไหม อือหือ ทันไหมตรงนี้ขึ้นเนินไอจีไม่ทันพ่อตรงนี้ ตรงนั้นไอจีเร็วกว่าพ่ออีก มา นี่โค้งนี้ไอจีเร็วด้วย
เดี๋ยวนี้อันนี้เร็วด้วย
อืมมา อือหืออือหืออือหือชนนะ อือหือ อือหือมาเลย บืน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 อือหืออือหืออืมชนเสานะเลี้ยวออก เลี้ยวจากเสาด้วย อืม จับแฮนด์สองมือเลยเร็วๆ อืมบีบแต่แล้ว มา โค้งนี้เร็วนะเร็วนะโค้งนี้ โค้งนี้จีไปเร็วนะ อือหือ ทันพ่อแล้ว มาโค้งนี้เร็ว โอ้โห อือหือ อือหือ มา เหนื่อยยัง หืม
ไม่พี่โอ๊ตไปไหน
เดี๋ยวพี่เอ๋ยก็มาค่ะ มาเร็วโค้งนี้เร็ว อืม ไปเลยเดี๋ยวไปเอง สัมภาษณ์หน่อยสนุกไหมครับ ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานสนุกไหมหืมเอาคันใหม่ไหมคะ เดี๋ยวพ่อซื้อคันใหม่ให้
เอา
เอาใช่ไหม อืม ปั่นไปเลย